สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดเป็นเหยื่อ ปลาเข็งหน่อยนะครับผมได้ปลาขอนมาจาก อยู่หน้านะครับหน้าให้หน้าให้หนองเลาะบ้านก็ได้ปลาเข็ง เสียวมาใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับแล้วก็ มันเป็นเบ็ดปักเนาะลองเบิ่ง นี่ครับผมไม้ด้านหลังเนี่ยเป็นไม้หนองปลาบัวนะครับแต่ว่าน้ำมันท่วมบัวมันตายครับที่บัวกินเม็ดนะครับผม บัวหลวงบัวใหญ่เฮานั่นแหละ บัวหนาม ก็ มันน้ำท่วมตายเบิดแล้ว <laughs> พี่น้องหลายคนว่าน้องปลาบัวไปใส่กันนี่แหละครับผม ไม้นี่แหละมันเหลือแต่ผือครับบัวมันตายไปแล้วน้ำท่วม ก็มื้อนี้เฮาสิมาลองเบิ่งว่าเหยื่อปลาเข็งหน่อย ปลากับบ่หน่อยนะครับมันตัวใหญ่ <laughs> ก็ลองเบิ่งครับผมว่ามันสิมีปลาตีบ่ บ่ลองบ่รู้นะครับมื้อนี้ จัดนะครับผมน้ำปลาผือเลยไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ใส่เกี่ยวก่อได้ ปลาเค็งนี่เอามาเบิดเลยครับจักตัวหน่อยตัวใหญ่เดี๋ยวเลือกเอา โอ้โอ้ เหยื่อลูกปลาใส่พื้นที่ยังน้อยนะครับ เข็งน้อย สิตีบ่ล่ะพี่น้อง ก่อหลัง ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ย ปลาค่อ คันบ่ใหญ่อีหลีบ่กล้าตีเด้เนี่ย ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจังถามมาลุ้นผลงานกันครับผม
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่คือหมายเฮาเนาะครับที่เฮาใส่เบ็ดเหยื่อปลาเข็งไว้เมื่อวาน ตอนแลงเนาะเดี๋ยวเช้านี้มาลุ้นเบิ่งกันครับมาตอนเช้าเลย ไปครับผมเบิ่งกัน โอ้ยเหยื่อยัง <laughs> นี่ครับผมมากับสมุนนะ นอนเอกเล็กอักลากน้ำมูนี่ เฮ้ยพี่น้อง มันคือบ่มีปลาตีเลย มีปลาตีก็สิเสียบไว้นี่สักก่อนเด้ <laughs> คุ้ยสิบ่มา ไอ้เพิ่นเด้ มันผ่านเหยื่อเฮาบ่ผ่านเบ็ดเฮาบ่ นี่ครับเหยื่อยังเลียน หันอยู่ <laughs> เออ เรือยังเลียนหันอยู่ ปลามันอยู่ในมันบอกมา เว้อ เหยื่อ อุ้ยหลังนั้นเบ็ดจม หลังนั้นเบ็ดจมครับ โอ้ย โอ้ย หมักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ เอ้ย นะ งูครับ งูกินเบ็ด เออ เฮ้ย เฮ้ย หลังนี้ หลังนี้ก็ อันนี้เลยครับ งูอีกบ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกัน มันดึงเบ็ดลง จม พี่น้องเอ้ย งูอีกไหมล่ะ งูอีกบ่ โอ้โห โหยักษ์ใหญ่ครับพี่น้องยักษ์ใหญ่อีกแล้วครับ ตัวนี้สวยๆอีกแล้วครับนี่ ออกมา ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ เต็มเต็ม อันนี้ปลาครับพี่น้องอันนี้โมเมนงูครับ เฮ้ย พี่เบิ่ม จัดไปครับ ออกไปเลย นี่ครับผม แต้มแรกมาแล้ว หุ้ย นี่หลังนี่ โอ้ หลังนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องหลังนี้ก็มีรุ่นมีรุ่น โอ้ โห ปลาพี่น้องปลา โอ้โห อยากใจอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อยากใหญ่ อยากใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ ดีนะก่อพุ่ง
กินเลี่ยงกัน3หลัง <laughs> งูหลังหนึ่งหลังนี้บตีครับ หรือว่าหมองนั้นเปลี่ยนว่าป่าเลยบตี หลังนี่ คือโอ้ย เรียบร้อยครับเหยื่อ ดึงไปของ <laughs> มีแต่เหยื่อครับมีแต่เหยื่อ มีแต่เหยื่อครับ มันก็สิตีบ่ดีปานใดเด้พี่น้อง เพราะว่า ปลาเข็งผมโตจากใหญ่เนี่ย <laughs> กันปลาโตบ่ใหญ่อีหลีก็ บ่ค่อยมาตี มันก็เงียบ แสดง ปลาดึงอยู่ครับ อาจจะเป็นเหยื่อครับดึงลงไป โอ้หลังนี่ตีพี่น้อง เป็นตะยูแท้ขั้นเบ็ดมันแห้งๆนะ
คันเบ็ดมันแห้ง นี่ครับผม คันเบ็ดมันแห้ง มันบ่อยู่ อันนี้ก็เงียบครับ อันนี้ก็เงียบครับ เบิดแล้วครับผม เบ็ดเฮา นี่ครับ เหยื่อยังครับ นี่แหละครับผม หมายเฮาก็เบิดแล้วครับ เบ็ด ปลาไอ้ตีสองตัวนะครับพี่น้อง ได้สองตัว ได้งูใหญ่มาตัวหนึ่ง <laughs> ที่เหลือก็เหยื่อยังครับ ผมก็เลยเสียบไว้ก่อนนะครับ สิมีแนวมาพังเบ็ดผมบ่แล้ว ปกติมันสิมีควายมาลุยครับ อ่ะ ลองไว้เบิ่งครับ เสียดายเหยื่อ โอ้ย นี่ก็เป็นผลงานครับ นี่ ตัวนี้ก็น่าจะใกล้ๆโลอยู่ครับพี่น้องเนี่ย 7-8 ขีด ตัวนี้ก็ประมาณเดียวกัน แต่ว่าเพิ่นนี่จะอ้วนกว่าจังหน่อยครับ สองตัวใหญ่ๆครับมื้อนี้ นี่ครับผม <laughs> จัดของใหญ่ๆครับ ได้เหยื่อแนวนี้ก็จัดของใหญ่ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผม ถือว่าได้การอยู่ครับ คุ้มอยู่ เอาปลาน้อยมาล่อปลาใหญ่เนาะ ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปเนาะครับผม ช่วงนี้อากาศมันเย็นๆนะครับพี่น้อง แปรปรวนแปรปรวนไปนำเนี่ย ตามสภาพ <laughs> โลกนะครับผม โลกเปลี่ยนไปก็ดูแลสุขภาพกันครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ